นี่คือห้องกิจกรรมของเราเองนะคะ เวลาหนูกลับมาจากที่โรงเรียนหนูก็จะมาเล่นกิจกรรมบอลอะไรพวกนี้ค่ะ พวกหนูอยู่ที่แคมป์ก่อสร้างค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่
เวลาว่างหนูชอบพาเพื่อนมาเล่นบอลค่ะ
หนูชอบเรียนวิชาสังคมค่ะ
แล้วก็ วิชาศิลปะค่ะ อันนี้ก็คือที่หนูวาดนะคะ มีแค่หนูวาดหนึ่งตัวค่ะ
นี่ที่หนูวาด อันนี้ที่หนูวาด เวลาที่แคมป์มีปัญหาหนูก็จะชอบไปบอกพี่จปอมีค่ะจปอมีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะ
เล่นรักบี้อยู่ค่ะ ช่วงนี้หลังคารั่วแล้วฝนตกค่ะ
อ๋อแล้วมันมีรั่วตรงไหนบ้างคะ
หลายจุดเลยค่ะ
อ๋อ ในส่วนของจป.ส่วนเข้ามาร่วมดูแลในแคมป์พักให้มันดูมีความปลอดภัยมากขึ้น คือเรามาสร้างห้องกิจกรรมค่ะภายในข้างในเลยนะคะ มีทั้งห้องกีฬาแล้วก็ห้องเรียนรู้ค่ะ ซึ่งบริษัทก็มีการจัดเตรียมอุปกรณ์เสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆค่ะ เรื่องของอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนรู้ให้ค่ะ แล้วก็มีการมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆภายในแคมป์พักด้วยค่ะพอพ่อพ่อแม่แม่เขามั่นใจแล้วว่าลูกๆเขามีพื้นที่เล่นที่ดีแล้ว เขาก็จะ ในการทำงานซึ่งก็จะผลักดันธุรกิจให้ก้าวหน้าไปยิ่งขึ้นค่ะ
ชีวิตอยู่ในแคมป์ก่อสร้างก็ดีค่ะ เขาดูแลดี แล้วก็ทำห้องกิจกรรมให้เด็ก มีที่เล่นเด็กตั้งแต่มาทำงานที่นี่ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ รู้สึกดีไม่ได้ลำบาก
ตอนนี้ อยากให้ลูกเรียนหนังสือให้เก่งๆอยากให้เรียนให้สูงๆแล้วครับให้เขาเก่งให้เขาจบปริญญาแล้วครับ
พอเด็กๆโตขึ้นนะคะบริษัทก็เข้าไปส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับเด็กๆค่ะสำหรับคนที่สนใจเรียนช่างอะค่ะบริษัทก็สนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะ บริษัทอื่นๆนะคะเข้ามาร่วมกัน เป็นหนึ่งในทีมเดียวกันของ BSI ค่ะมาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คุณภาพชีวิตเด็กให้มันดีขึ้นด้วยกันค่ะ
ที่แคมป์อื่นที่เขาไม่มีห้องกิจกรรมเขา
เขาอาจจะเหงาค่ะ
หนูรู้สึกดีค่ะที่แคมป์มีห้องกิจกรรมค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นนักบอลค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นพี่แกนนำดูแลน้องๆค่ะ
Bandek is committed to building a future where every child has the opportunity to thrive. We collaborate with UNICEF, with construction companies, with other stakeholders to help embed child rights into business practices and to improve living conditions in construction camps.
The Child Rights and Business Principles provides a roadmap for businesses to help children thrive. That means every child is healthy, educated, protected from violence, lives in a safe and clean environment, and has equal opportunities. We call on all organizations and companies across public and private sector to take actions and join us. Together, we can create a better future for every child in Thailand.